กูได้กระเป๋าใหม่ ไอ้เหี้ยเขียดเลขอยู่บอกไงกูก็เก็บไว้เซ้ยมันก็หา
หาบ่ปากบ่
อ่าอันนั้นนั่น
แม่เลาก็ลำ
กูรำจนแล้ว
ใครต้องบ่ให้พ่อ
บัด แล้วรำแล้วบัดตะนาจืดมาก มีอย่างว่าเป๋าเงินมันหายเงินอยู่หันหลายได้หาร้อยมันว่า
ขับรถไปเครื่องทางเติบแล้วแม่เลาจกกระเป๋าคืน
ดีใจเบิดวะ
ใครต้องบ่ให้ย่อยย่อย
มันบ่มันมีบัตรเครดิตอยู่หั้นนั่นอยู่ มีบัตรอิหยัง
เงินจะร้อย
ฮะ
เงินอยู่หันจะร้อย
มีเบิด
กูบ่ได้ขายไข่เบิ่งเลยเก็บของขายไว้ก็บ่ขายเบิ่งเที่ย อันเขาว่าล้านหนึ่ง เก็บใส่กระเป๋าไว้เซย
เอามาอีกจักสองหน่วยมันจะเฝ้าจูดไป
ใส่เจ้าของก็บ่ฮู้ง่ายเด้
แน่
มันแซ่
เซ
คือว่าใส่
บ
ยกัน
ถุงไว้กินโลดเพียง
บัดสิเมื่อบัดนี้
กินให้มันอิ่ม จั่งสิบ่เปลืองข้าว
เปลืองอยู่ยันสิอยากกินตำบักหุ่งล่ะหำไปบอกบักนี้ว่าตำตำบ่ต้อง
โอ้
บ่ต้องใส่บักพริกหลายตำคือผู้มันตำอยู่บ้าน
ยังแล้วตำ แล้วตำหูแซ่บ
ยาโซเนาะหนู
ตำบ่ใส่พริกหลาย
ต้มบักหอยโอ้ยท้องจนเอ็นออกว่ามันงู
แม่ไปเที่ยวยโสติ
แซ่บหลาย เออไปเที่ยวยาโส
ไปกินปลา
ไปกินปลาปลาตัวเฮาหัวมันเฮาหัวมัน้
อู ยเออเอื้อยกินใส่
ย่อก็ คั่วหาใส่แล้ว
หาใส่มัน
กินแต่ใส่เออเอื้อยบ่ได้กินเนื้ออิหยังไปเลยเอื้อยกินแต่ใส่อิ่ม
แม่ว่ามันเฮ็ดหยังแม่ว่านะ
อืม
เสียดายอยู่เพราะว่า
ได้ใส่มาใบใบผักห่อแบบคุย
อืม
บัดนี้ไปกินมื้อนั้น
แซ่บ
แนวแม่ว่าไป
บ่มีไผกินใส่บัดนี้
ไปบ่ได้โง่มากเนาะโนติดงานที่สองแม่บ่ได้ไปเด้
มาอยู่
เอาแม่กลับมาอยู่บ่
กลับมาอยู่นะหนู
แม่ยังไปใหม่บ่
แม่ลำ แม่ไปวันที่สองแม่ก็ลำวันที่สามกลับมาก็ท่านหอด แต่มันบ่จากมามันบ่จากไปซื้อ
บ่หนูรับกลางเว้นวันที่สอง
อยาก อยู่หันก็มีบักเวอร์หลายคือหยังนี่
หนูรับกลางเว้นวันที่สองอันแม่ว่าสิกลับมาฮอดวันที่สามหนูก็เลย
โอ้ เออ
มันสิบ่ทันกลางเว้นวันที่สองติ
โอ้ แม่ก็ไปวันที่สองเลยจ้ะ
อืม
ไปมือตัวลำติ
อืม
มันขั้นได้บัด
ชุดอันสีน้ำเงินแม่ซื้อไหมแต่คืองามแต่
เออซื้อมาใหม่นุ่งใส่บาตรมื้ออื่น
ผมเห็นอันใจ
ว่าจะเอามาขึ้นเวที แบบ
แบบงาม
เนี่ย
ผิดหวัง
เนี่ย
นุ่งแมนไปขุดกับปูมื้ออื่น
หนูไปเป็นกรรมการ
อัน กำลังเต่าลูกน้องพี่น้องกำลังเต่าลูกน้องอัน จัดของใส่บาตร มีแต่ผู้งามๆลูกน้อง
กินไปน้ำกับมันนั่น
แม่ปูนผ้างาม ผู้หนึ่งแห่งงามบ่ทันแต่งตัวอยู่ยามใดบ่สิแต่ง
<laughs> ถึกตา
เฮ็ดจังได๋ก็งาม
คนงาม
งามกับงามงามงาม
งามปรึกษาแม่อยู่บ่ปรึกษาอยู่
นั่นก็งามไปแต่งตัวแม่ลูกมึงเอาแบบนี้บ่
ไปกินมากบ้านอะไรกันนะ
จักหน่อยนายห่างมาแต่งตัวใดเดี๋ยวเข้ากล้องใด ไปไปหาอาบน้ำแต่งตัว
หย่อนพระมาก่อน
แต่งโลดบ่ต้องอาบมันค่ำ
มาก่อนเถอะดอก
บ่อาบบ่ย้านน้ำบ่
บ่ย้านแต่ว่า ให้คนนอนหลับเบิดจั่งสิอาบ
แต่กินบักสมสองหน่อยก็สิได้กินข้าวบัดอิ่มละเออบัดนึง
เออ
วันซุมนี้ก็รอวัน
อิ่มอีหลีนั่นล่ะ
รอ รอ
อีกสองมาท่านมา
บักหนึ่งมันอยู่ใส่เย็นบักดุดมันอยู่พุ่นบ่
เขาขั้ว
โอ้ยบริการตัวดีดี
เขา ขั้วเบิดมือมือนี่บ่
บริการขั้วที่ดี
นั่งคนเอ
ไปใส่บ่
สุดยอด
ลี่นั่งคนเฮ็ดอันนั้นแล้ว
ออกไปใส่เลยมือนี่
ขนาดตีนเจ็บเท่านั้น
อันไปงานไหนลากินข้าวลากินข้าวพ่อบ่น
เออเออได้กินข้าว
ส่วนจะกินข้าวอยู่
สีจึงอยู่ไสสีจึงไปหาพระเด้อลูกเด้อ
โอเค
นึกว่านึกว่าซีโยเกิร์ตนะวะ
กินยาดีก็เกิด
สี
เอานั่งมานั่งสิมา
นั่งตะอยู่ขอนแก่นพยาบาลบ่ให้มา
โอ้
ให้มาแต่จังหวัดอุบล
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวมาจะไปสบู่
เพชรบูรณ์มันบ่มีได
เนี่ย
ขอนแก่นมันมีเด้
ขอนแก่นบ่ให้มาบ่
เออคนแกนปิดแหละเขาว่า
เออ กับอุน้ำยืนนี่บ่มีนี่
บ่มีดอก
อายุเออ กิน
ไปผักเบียงมาใส่เฮา ไปช่วยหนาวข้าวนึง
มันเบิ่งดีล่ะ
เพราะว่าเฮาอาบน้ำบางสิบโมงนี่เฮา
พอที่อาบยกเหนียวทิ้งกับนั่นซอยอยู่
เออแม่ตัวอาบผมก็บ่ทันได้อาบสิ
เปิดให้แม่ไม่เอา
ค่ายังไง
ลอกเจ้าของบ่หั่น
แม่ใหญ่บ่มีหมู่บ่เขาไปนั่งในน้ำลูกน้ำหลานจังค่อยบ่หนาว อยู่นี่เปิดพัดลมมันก็หนาวที่ปิดเนาะ
เขาปิดแล้วเขาปิดแล้ว
ปิดจังได๋ได้หันอยู่เลยอยู่
เขาถึงปิดเช้าหนาวแล้ว
ถือบ่ล่ะพ่อใหญ่ก็เฮ็ดไว้ ข่อยฟ้าวนำข่อยสิมาเฮ็ดค่ายมงคลนี่ล่ะเจ้าข่อยฟ้าวข่อยไปอุบล
เปิดเครื่องนี่ว่าบึ้มบึ้มอยู่เปิดมาแล้วสิ ยังสิเปิดบ่ได้เฮาว่าก็เปิดแต่
เอาได้มันยังสิเปิดบ่
เปิดสิ่งเบิดเดียว
เจตนาเอาคือปูแนวนั้นบัดนี้
ยังเฮ็ดตัว
เฮาอัดประตูบ่ได้บ่
บ่
เอามาแล้วบ่ลูกหล่ะ
ค่ะหนูเอาบักแตงเอาผักเอาหญ้าไปไว้ครัว
โอ้ยขอบคุณหลายๆคนสวยพุ่นหมู่อยู่ในเรือนพุ่น
แม่ลูกอันอยากได้เสื้อทีม
เพราะว่า
เอาจะได้เขาก็จัดการอยู่ทางในไปหาเอา เขาก็เฮ็ดให้ลูกศิษย์โดยเฉพาะ
บ้านพญายู อยู่อ่อนตรงหน้า จ้างหนังมาได้เอาหนังบ่ได้นั่งใกล้กันหมดตัว
มันแล้วแต่ผู้คุมพื้นที่เนาะพ่อใหญ่
แต่พยาบาล แต่ผู้ เขาสิให้หรือบ่ให้หรือว่าเขา
ต้มหยังเนาะนี่เนาะ ไผหุงข้าวลูก
พวกหนูนี่แหละกับพวกเอลี่ หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยแม่หนูกินเบียร์
ใส่ข้าวเจ้าไหม
สีหุงอยู่เดี๋ยวหนูสิหุงอยู่
อันใส่บักรูดไปใส่
มาบ่คนยา
อ๋อ ก็บ่ทางดี ก็บ่ได้ร่วม
อันกูส่งสิอยากข้าวบักรุดเสียบักรุดตำบักหุ่งอีหนูแอรี่
เอิ้นเล่าแม่คืองามเนี่ย
หิว หิวข้าวบ่
บ่ค่ะ อีหลาบ่ลูก แม่อยู่บ้านคุณยายต้องแขวนอีหลา
อันนั้นไผไผอยู่นี่อันเตาว่างบ่ เอออันลวกผักอันกาดอันนี้ให้แม่เด้อ อากาศกระจ้อนนี่ สิแม่จะกินข้าวแม่สิกินตำตำบักหุ่งจัก ตำจักยุบหนึ่งหั่น กินข้าวก่อน กินดอกก็แล้วดอกบ่แรงบ่ได้กินดอก แม่บ่ แม่บ่ได้กินข้าวเที่ยงได
เต้นเขาอยู่บ้านด้วยกันละมึง
อืมอันเครื่องปั้นผ้ากลัวมันอันเสียงคัปเตอร์สิลง
บ่บ่ดอกพักให้แม่ได้ลูก
ลวก ลวกอันนั้นให้แม่นี่ลูกละ ล้างนี่ล่ะ ใช้บอกอองหลู่ดิ
คันยายออกเมื่อนอน
เพื่อไหม
ไป
บอกอองหลู่
อยู่ฟังเทศซะก่อน
บ่ฮู้เด้
ไปก็อองหลู่ก็ได้บักหำติดต่อบ่ได้ ไปเอาผ้าปะ
ไม่ให้เพิ่นฮอดวัดสักวันเฮาลงไปเอา
เอาบ่ไปหับเอาหั่นบ่
บ่บ่ อืม
มันต่อกันบ่
มันต่อ
เฉพาะอันช่วงอีแม่ตาย
เฮาต้องไปนิมนต์เอา
ตายติดตายต่อ
เออ
กูบ่าวลงเฮือนนั่นก็ลงเฮือนขึ้นที่นี่
โอเคโอเค
เดี๋ยวแกมันสิแนมเบิ่งแม่ เดี๋ยวสิแนมเบิ่งว่า มันยังบ่ ถ้ามันกินมันยัง เบอร์ของผม
อีหนูไขตู้ได้บ่ล่ะหนู
ตู้ตัวนั้นบ่แม่
เออ
อันไอ้กุ้งว่าได้อยู่ได้ล่ะเพิ่นว่า
กูพีอยู่
หนูถามเพิ่น
กุญแจมันเสียมันสิได้ คันบ่งัดเอา
ลูกก็ว่ามันมันไขอันแม่ว่ากุญแจเสียไอ้กุ้งว่าได้อยู่แล้วว่า
เอามันมีแต่หลวก
งัดเอาบ่ได้แล้ว งัดให้ล็อกมันก็ล็อกออก ตู้หมอน
โอ้จะมันคักเด้อว่าใส่ขนตาปลอมอันเบิ่งอีหยังก็บ่เห็นหุง
ไปละใส่ให้แม่
อีนาง
ยังรับตาเลย
รับแม่
มันมันดำไปเบิดนี่
ไอ้ออกมาใส่ให้
แม่เพิ่นบ่เห็นหงเพิ่นเลยเฮ็ดจังซี่นะ
เออเออ
เพิ่นขึ้นแห้ง
จุดหนึ่งขึ้นตั้งหานนะเขาเจ้าไล่มาเนาะมึงแล้วบาดว่าบังคนตา อ่านจะได้ก็บ่ฮู้เรื่องมันไล่ไปเลยนะ โอ้ย